วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา มาเที่ยวพม่ากันเนาะก็ตื่นเช้าพอสมควรนะครับ ประมาณแปดโมงเช้า อากาศที่นี่จะครึ้มๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ดีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่ร้อนนะครับ เอ่อเมื่อวานเนาะเราทานซีฟู้ดไปแต่วันนี้เราจะไปทัวร์พวกวัดพวกอะไรต่างๆนะครับ ใน เราจะไปทัวร์ใน เมืองย่างกุ้งนี้แหละนะครับ อ่า ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ เราจะขึ้นเพื่อที่จะ ไปวัด พี่ออมอันนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ สะพานลอยนะครับ หน้าวัดชูเล เราเดินมา จากโรงแรม ตอนนี้เรามาดู เอ่อ ตอนนี้เรามาดูพระตาหวานนะครับ ก็ต้องถอดรองเท้าเนาะ ถอดรองเท้า ถุงเท้าก็ต้องถอดนะ ระวัง คือจะบอกว่าพระองค์ใหญ่มากเลยนะครับ องค์ใหญ่มากจริงๆ ตาหวานจริงๆเลยอะ ตาชัดมากเลยอะ คิ้วหน้าขาว มีคิ้ว มีตา มีปากแดงนะครับ องค์ใหญ่มาก ว่าองค์ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวดูจาก พระเศียรจนถึงพระบาทา ตา ขึ้นแท็กซี่นะครับ เรากำลังจะไปวัด พระทันใจนะครับ หรือว่าเทพทันใจนั่นเองนะครับ ก็ เอ่อเราจะไปไหว้ขอพรกันนะครับ ก็ตอนนี้แท็กซี่เขาไม่เปิดแอร์กันนะ อาจจะเช้าอยู่อะไรเงี้ยเนาะเขาอาจจะเปิดกันตอนบ่ายๆหรือเปล่า ตอนกลางคืนกับตอนเช้าก็จะไม่เปิดแอร์นะครับ แท็กซี่ที่นี่เนาะ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะอยู่ที่ สามพัน จาร์ดนะครับ ก็คือประมาณร้อยบาทนะครับ เป็นมาตรฐานเนาะ ถ้าแพงกว่านี้ก็ แพงกว่านี้ก็แสดงว่าแท็กซี่เขาบอกว่าคิดเพิ่มเยอะนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในของเอ่อเป็นโบสถ์นะครับ ของโซนพระเทพทันใจนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอเทพทันใจนะเดี๋ยวเราต้องออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูพระก่อนนะ โบสถ์ที่นี่จะเป็นสีทองสวยงามมาก นี่จะเป็นที่เขามาไหว้ขอพรกัน ฮะ พระเกศา เป็นเด็กน้อยมาไหว้กัน จะเป็นอีก อีกแห่งหนึ่งนะครับ จะเป็นสีทองหมดเลยนะทองล้วน ตอนนี้เราอยู่ที่เทพทันใจนะครับก็ เอ่อจะมีสองฝั่งนะครับเป็น เอ่อ อ่างน้ำนิดหน่อยนะครับ เป็นบ่อน้ำเนาะก็จะมีปุหอยเอ้ย มีเต่านะครับ ก็ จะมา สักการะกันนะครับ กับเทพทันใจ นิวเนาะผมเคยมามาไหว้เราครั้งหนึ่งนะตอนเมื่อสมัยประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ ไหว้นะครับก็ไม่ ไม่ได้สมหวังอะไรนะตอนที่ที่ไหว้ นะแต่ว่าครั้งนี้ก็มาไหว้อีกรอบนะครับ
喂，叫麦来就来吧。
ตอนนี้เราเดินต่อมาอีกนิดนึงนะครับจาก วัดเทพทันใจนะครับเราก็จะเห็นเป็น เป็นแม่น้ำนะครับ นี่นู่นตรงนู้นจะเห็นเป็นแบบ คล้ายๆตรงนู้นจะเป็นโรงแรมนะครับตอนแรกจะอยู่โรงแรมนู้นแต่ว่า ไม่ไหวนะครับคืนละหมื่น <laughs> ก็เลย bye bye ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในโรงแรมที่บอกว่าเป็นโรงแรมที่เป็นเรือนะครับข้างในก็จะ luxury หน่อยนะครับ นี่จะเป็น reception สวยจ้ะ เป็นแนวคลาสสิกนะ หรูหรา ที่บอกว่าคืนละหมื่นนะ คืนละหมื่นก็ถือว่า แพงนะบ้านเราก็อยู่โรงแรม ห้าดาวแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นห้าดาวนะครับ
You can make a meeting. Make a meeting party. Some people make it small party.
เข้ามาข้างในนะ ดูจะไฮโซเลยล่ะ ในรีส อร์ท
Very looking good with the long G. Very looking good.
Thank you.
Yes, sir.
I like it.
Yes, our traditional.
อืม
<laughs>
อันนี้จะเป็นลิฟต์
Now where would you like to go? To the restaurant.
Restaurant, restaurant.
Yes.
กลิ่นหอม
Okay, after that, if you want to see the rooms,
อือฮึ
I will come back to your place.
โอเค
ข้างในนะครับ สวยงามนะ เป็นบันไดวน นี่เป็นร้านอาหารที่เรามานั่งทาน บรรยากาศดีมากนะข้างในอ่ะ หืม ตรงนู้นก็ได้หนู ตรงมุม มุมตรงนั้นพอดีเนี่ย เดี๋ยวจะนั่งโต๊ะตรงนี้นะครับ ไฮโซหรูหรานะ
อ่าโอ๊ย
ดูช้อนซะก่อน
ใส่กระเป๋า
นี่แก้วสวยมาก แก้วจะเป็นปากเป็นปลาฉลามอยู่ข้างในนะ
ไม่กินข้าวนะ
ช้อนอลังการ คิดว่ามื้อนี้จะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ นี่เป็นเมนูนะครับ
ก็ค็อกเทลก็
Vintage Luxury
สิบสามยี่สิบเอ็ด ค็อกเทลละสองร้อยบาท
ก็เท่าโรงแรม โรงแรมบ้านเราเนาะ ไม่ได้แพงหูฉี่ ขนมปังกับเนยมาก่อนแล้วนะครับ ช้อนสวยมากนะครับ ช้อนตรงนี้กับตรงนี้ดูแบบว่าเลอค่าอยู่ในพระราชวงศ์มาก พระราชวัง
น่ากิน
ให้นะ ข้างนอกจะเป็นวิวแม่น้ำนะครับ เพราะตอนนี้เรานั่งอยู่ในเรือนะ เฮ้ย บาร์ก็สวยนะครับ เป็นแบบ วินเทจ luxury นะ มีดอกกล้วยไม้ด้วย แก้วสวยมาก ระหว่างรออาหารเราออกมาดูบรรยากาศข้างนอกกันก่อนดีกว่า บรรยากาศจะเป็นสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำนะ ดูว่าแม่น้ำหรือทะเลนะครับ <coughs> อืม ข้างนอกก็แดดจะแรงนิดหนึ่งนะครับ เปิดไปดูข้างในดีกว่า ไปอยู่ในบรรยากาศแอร์เย็นๆ
ร้อนลง
ขวดน้ำมันมะกอกสวยมาก แก้วก็สวยทุกอย่างก็สวยหมดเลย อาหารมาแล้ว โอเค
จ้า
อาหารมาแล้วนะครับ เราสั่งเป็นอาหารอินเดียมานะ นี่เขาเรียกเป็นอะไรอะพี่ออม
กะหรี่กะหรี่ไก่
กะหรี่ไก่กับ
โรตี
โรตีสไตล์อินเดียนะครับ มีพิซซ่ามาแล้ว เป็นหน้า หน้าเห็ด
เห็ดเป็ดไก่
เห็ดเป็ดไก่
อุ้ย <laughs> ไม่มีไก่แล้วนะ
ฮะ
นี่มีไก่
จิ้ม
นี่เป็นข้าวผัดอินเดียนะครับ ใส่กับมายองเนส นะครับ แล้วก็ถ่ายกับ เอ้ย กินกับมายองเนสนะครับ ข้าวผัดอินเดียนะ เยอะมาก
อุ้ยทำไมที่นี่ทำกับข้าว
เราจะชิมโรตีกันก่อน โรตีจะมีผงอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นผงพริกไทยหรือว่าอะไรสักอย่าง นะครับ ชิม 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 ชิม
นี่ใส่
อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
เออ
ฮะ อร่อยทุกอันเหรอ
เอาโรตีราดบนพิซซ่าเนี่ย
ไม่ อันนี้มันอร่อยอ่ะ มันกลิ่นไม่ฉุนมากแบบกำลังกลมๆอ่ะ นี่เนื้อไก่นะ
โกมีแล้ว โกหกชูรสอีกแล้ว
อืม
ข้าวก็อร่อย
เนื้อนุ่มมาก พิซซ่าเป็นไง
อร่อย
ฮะ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
ไม่รู้ว่าเอาอันนี้ใส่ เอาหนังเนี่ยใส่ไปในพิซซ่า
ข้าวเป็นไงบ้างครับ
อร่อยดีข้าวอร่อย
เป็นพิซซ่าอีกที่หนึ่งที่กลิ่น อร่อย แล้วก็กลิ่นดีหอมมาก อืม อืม
อะไรมาตาเลยื
อ ม พี่ออม มื้อนี้เราหมดไปเท่าไหร่
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นเลยเหรอ ห้าหมื่นจาร์ด
อุ้ยก็ถูกอ่ะเดี๋ยวเราได้เป็น
ห้าหมื่นจาร์ดก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หมื่นจาร์ดเท่าไหร่
ถึงจะสามร้อยห้าสิบ
หมื่นจาร์ดสามร้อยห้าสิบ สามห้าสิบห้า ประมาณพันห้า อ่ะ ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน อ่า เป็น เป็นบาร์ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนจะมีบาร์เนาะ แล้วก็นี่เป็นบันไดนะครับ สวยมาก เมื่อก่อนน่าจะเป็นเรือสำราญ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นโรงแรมนะครับ